ตัน
แล้ววันนี้เม็ดอันนี้เม็ดอันนี้มันมีเม็ดหนึ่งเนี่ย
ตันมาดูอันนี้ ของน้อง
ว่าว่าพอดีพ่อมี
ดูอะไรเหรอ
น้องได้ปลากระเบน
มันหลุดเม็ดหนึ่ง
อันนี้ของเบตันจะได้ตัวเลยนะ
อันนี้อันนี้ที่จะไหนมัน
อย่าเหียดห่วยนั่งลงไม่ไม่แก่นะนั่งลง
เฮ้ย บอกรู้เรื่องนั่งกับพี่ไอายลูกนั่งกับพี่ไอาย
แล้วพ่อล่างไอ้พ่อหมด
ได้ตัวอะไรนะ
โอ้ยชุดคนไทยน้อย
ได้ตัวอะไรนะ
พ่อก็ต่ออัน
ได้ตัวอะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเรียนบัญชีให้เด้อถ้าไม่นี่
ตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
โอเค
ตากิ้งด้วย
น่ารักจังเลย
เอาถือเอาถือเอานี่เหมือนของพี่อายเลยนี่นี่
พี่ไอายได้ยัง
นี่
ได้ได้แล้วค่ะได้สีฟ้า
อ๋อสีฟ้า
แต่ว่าตาร้องไห้
อ่ะโอเค
วันนี้เขาจะชุดใจเข้าสากทีเนี่ยป้าชุดหล่อจังเลย หล่อเลย
อุ้ย อุ้ย อุ้ยดูตาได้ด้วย
ตามันยิ่งยากอ่ะ
อุ้ยตากิ้งได้ด้วย มันฝืดอะพี่เบล
ใช่มัน
<laughs> น้องทำไม่ได้
อยู่กุ้มแกะเออกุ้มไง
นะเดี๋ยว
อะ น้องกินข้าวยังลูก
กินแล้วค่ะ
กินกับอะไร พี่เบย์ยังไม่กินเลยพี่เบย์กินแต่ข้าวเปล่าเนี่ย
พี่เบลทำไมไม่กินอ่ะตากิ้งด้วย
อืม สีชมพูน่ารักจังเลย
หอม หอม
เพื่อน
หอมไหมหอม
หอมโอ้ยน้อง น้อง
หอม
อะไรลูก หนูอยากแกะเหรอหนูอยากถอดเหรอ อันนี้อยากอยากถอดหน่อยอ่ะถอดถอดโอ้ยเขาอยากถอด อืม
ไว้น้ำหวาน น้ำหวานย้อย
น้ำหวานเยิ้มเลย
น้ำหวานเยอะเลย
น้ำหวานเยิ้มเลย ได้กี่ตัวแล้วนับหรือยัง ตัวแบบเนี้ยได้กี่ตัวแล้ว ตั้งแต่พ่อพ่อซื้อมาให้ตะกี้
ได้
ซ้ำกันไหมมีมีตัวซ้ำกันไหม
ไม่มีค่ะ
เหรอ
เออมีมีตัวซ้ำกันเยอะมาก
มีไหม เขาเรียกอะไรนะตัวอะไร เบตันก็ชอบกับเขา ตัวใหญ่ตัวใหญ่ก็มีใช่ไหมอาย
ใช่ค่ะ
ตัวใหญ่ก็มี
ตัวสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อันนี้ใหญ่หรือกลางนี่แบบเนี้ยแบบที่เบตันถืออยู่เนี่ย
นอนก่อนเลยเหรอ
โอ้ย
พี่เบลดูนี่
เบล ดู
โอ้
ดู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 
แล้ววันนี้เม็ดอันนี้เม็ดอันนี้มันมีเม็ดหนึ่งเนี่ย ว่าว่าพอดีพ่อมี
ดูอะไรเหรอ
น้องได้ปลากระเบน
มันหลุดเม็ดหนึ่ง
อันนี้ของเบตันจะได้ตัวเลยนะ
ว่าอันนี้อันนี้ที่จังไหนบัดนี้
อย่าเฮ็ด นั่งลงไม่ไม่แก่นะนั่งลง
เอาอันสองอันไหนบอลลูกพอ
เอ้ ย บอกรู้เรื่องนั่งกับพี่อายลูกนั่งกับพี่อาย
แล้วพ่อล่างไงพ่อหมด
โอ้ชุดคนไทยน้อย
ไอตัวอะไรนะ
พ่อก็ต่ออัน
ตัวอะไรนะ
เดี๋ยวเบลส่งเลขบัญชีให้เด้อถ้าไม่นี่
ตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
โอเค
น่ารักจังเลย
เอาถือเอาถือเอานี่เหมือนของพี่อายเลยนี่นี่
พี่อายได้ยัง
ได้ได้แล้วค่ะได้สีฟ้า
อ๋อสีฟ้า
แต่ว่าตาร้องไห้
อ่าโอเค
วันนี้เขาจะชุดยายข้าวสากทีเนี่ยป้าชุดหล่อจังเลย หล่อเลย
ตามันกิ้งยากอ่ะ
มันฝืดอะพี่เบล